ครับอ้าวเรื่องใหญ่ละ ตอนนี้คนเสื้อแดง สามกีบคณะราษฎรแบบเพื่อไทยก็พรรคประชาชนตายแน่ เมื่อองค์นรสิงห์เข้ามาประทับออกงาน ท่านนรสิงห์เนี่ยเป็นในสายของครุฑดำ ในสมัยพระเจ้าในสมัยพระนเรศวร ท่านจะมาช่วยปราบกบฏตรงเนี้ยสำคัญมาก วันนี้ อยากจะให้คือตราบใดที่ยังมี พระนเรศวรพระสยามเทวาธิราชและ พุทธจารย์โต และหลวงปู่มั่นประจำอยู่ในรัฐสภาเนี่ยหรือองค์ครุฑดำหรือทั้งองค์ครุฑดำและทั้งนรสิงห์เนี่ย คนเสื้อแดงปัญหาวังวนการขัดแย้งประเทศไทยมันก็อยู่ย้ำคิดย้ำทำอย่างนี้ ในยุคเก่าสองร้อยปีในยุคเก่า สองร้อยเจ็ดปีก็ถูกต้องเขามาปราบคนเสื้อแดงปราบอั้งยี่แต่วันนี้ผมมาถึงเวลาแล้วที่คนไทยโดยเฉพาะผู้นำต้องเข้าใจ บริบทการไหว้องค์พระให้ถูกพระองค์ไหนสายการเมืองพระองค์ไหนไม่ได้สายการเมืองนี่สำคัญ เราเชื่อหมอดูแต่ละคนที่ไม่ใช่กรรมฐานเราใช้เอาความขัดแย้งมาเนี่ยคือสร้างความขัดแย้งให้ประเทศ วันนี้อยากจะชี้ทางให้ว่าการที่จะ ไม่ให้เสื้อเหลืองเสื้อแดงตีกันทะเลาะกันเนี่ย หนึ่งควรจะเอาพระห้าพระองค์ พระสายที่ เรามาตั้งที่รัฐสภาอย่างเช่นพระสยามเทวาธิราชท่านก็ก็ต้องมาเหนื่อยและองค์นรสิงห์ท่านก็เหนื่อยพระสยามเทวา เทวาธิราชก็ต้องเหนื่อยแล้วก็ทั้งพระนเรศวรต่างๆก็เหนื่อยนะ คือตรงเนี้ยสายเสื้อแดงสายพวกสามกีบคณะราษฎรคุณรัฐสภาคุณมีแต่มีแต่คดีมีแผ่นดินมีแต่เรื่องมีแต่ราวแล้วก็จะมีการขัดแย้งอยู่เนี่ยตลอดประเทศไทยมันย้ำคิดย้ำทำอย่างเนี้ยวันนี้ทางออกก็คือให้ไหว้องค์พระถูกรัฐสภาควรจะลื้อแล้วก็การไหว้องค์พระถูกอันดับหนึ่ง ให้ไหว้พระห้าพระองค์หนึ่งหลวงปู่สุขไกรเถื่อนเป็นอาจารย์ของพุทธจารย์โตเป็นอาจารย์ของรอหนึ่งเป็นอาจารย์ของพระเจ้าตากนี่ที่จะทำให้เกรงใจไม่ให้เกิดการขัดแย้งเนี่ยควรจะตั้งหลวงปู่สุขไกรเถื่อนกรรมฐานหลวงปู่สุขในรัฐสภาแล้วก็จะไม่มีปัญหาสองก็คือองค์พระตรีมูรติพระตรีมูรติถือว่าเป็นพระที่มาปราบมัจจุราชคือพระนเรศวรท่านจะมาปราบคนเสื้อแดงโดยตรงอย่างเช่นตั้งศิล
หลวงปู่สุข
พวกเสื้อแดงพวกเนี่ยคุณต้องติดคุกธนาธรพิธาปิยบุตรตั้งแต่ปรีดีเป็นต้นมามึงตายแน่เนี่ยคือลักษณะและอันดับที่สามก็คือพญาครุฑองค์พญาครุฑเนี่ยมาปราบเขาเรียกว่ามาปราบ พระเจ้าตากคือยมทูตเนี่ยคือสายเนี่ยอันที่สี่ก็คือพระราหู พระราหูเนี่ยคือคือสำคัญมากที่จะมาช่วยในการในการที่จะปราบ อั้งยี่ปราบคนเสื้อแดงองค์ที่ห้าก็คือองค์ พระศิวะ องค์พระศิวะเนี่ยถือว่าเป็นเทพเป็นประธานเทพที่มาช่วย วันนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราควรจะสลายเสื้อ เหลืองเสื้อแดงไม่ให้ทะเลาะกันฆ่ากัน พระการเมืองอย่างเช่นสาย พระแก้วมรกตก็ท่านก็มาช่วยจักรีก็จะมีปัญหา ส่วนพระนเรศวรทั้งหมดบัวเจ็ดแผ่นดินก็จะมาช่วยก็จะมีปัญหาอาจจะมีทะเลาะกันอยู่อย่างเนี้ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนเรศวรแล้วก็องค์นรสิงห์เนี่ยมันมีปัญหาเยอะนะ วันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจ ไม่ทราบว่าโหราศาสตร์ระดับไหนที่จะใช้ใช้กฐินสมาบัติกรรมฐานระดับไหนในการจัดฮวงจุ้ยพระเนี่ยในในรัฐสภานี่สำคัญมาก คือตั้งถูกไหมแต่ถูกต้องใช้แบบ ถ้านรสิงห์ก็คือมาปราบก็ต้องทะเลาะกันอยู่เนี่ยมันก็ฆ่ากันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเลยในที่สุดก็จะมี